ไปบ่
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีปะลุงสุขุ
พอกันที่เก้าพี่น้องกับสองสาวไลพี่น้อง
เนาะ ทางลุงบอยพร้อมแล้วก็ทีมงานลุงบอยมื้อนี้ก็
แม่
เลย
ป้าบัวไลเพิ่นได้มาเยี่ยมร้านอีกแล้ว
ค่ะ
เฮ็ดบดมาให้สุบ
ได้เห็นบทมาให้สูบ
เลย
โดย
กัน
มันก็ไม่มีได้เฮ็ดบดมาฝากหลาน
ไปหาแต่ แมนมิมี่คือมาขามามือได้เปิดสมาติเกี่ยวเขาอยู่เนาะเอ้ยหักขึ้นมา
เอาเฮ็ดบด ขึ้นมาไต่โคม ไต่โคม
ยังเวียป้าลุง
จนไต่ไฟสายพี่น้องเอ้ยเห็นปั้นนั่นน่ะก็ยังบ่แล้ว
เลย
โดย
จนอันอันนี้ได้แต่เช้าบ่ได้พี่น้องหักบ่ได้มีเวลา
ไต่โคม
เลย
คือมาหาเสี่ยว
เลย
โดย
ก็เลยก็คำคำๆก็โอ้ยว่าจะเอามาให้เสี่ยวถูกต้นแรงก็เลย
เลยตอนเช้า
มาบ่ทันพี่น้องอยู่มื้อเด้
เป็นหยังตอนเช้า ไปกินตอนเช้า
เป็นมื้อเช้า
เลย
ผู้ข้าก็ขอขอบพระคุณทั้งแม่เสี่ยว
เอ๊ะ
แล้วก็ทั้งป้าลุงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่ว่าได้มาช่วยเหลืออุปถัมภ์นำ
เลยนบแม่
เฮ็ดแต่สั่ง
สู่
น้องพิธี
มื้อนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดมาฝาก
นางแม่พ
เฮ็ดมาให้สูบ
หลาน เพิ่นก็ยากเวียกก็ค่ำมือป้า
นะพี่น้องแม่น
อืม
ลุง
บุก
เพิ่น
เออ
บุกพี่น้องอยาก
ก็บุก นำเขาเพิ่นเพิ่นก็บ่หลายคน
อยากให้แล้วเนาะอยากแล้ว
เลย
แม่เสี่ยวก็ทั้งป้าบ่ไลพร้อมผู้ข้าผู้ข้าว่าสิให้แล้วบ่อื่น
ผู้ข้าก็ เกี่ยวค่ะว่าสิให้แล้วมื้ออื่นว่าสิเร่ง
แล้วแล้วก็ฮู้แล้วแล้วสิได้ไปซอยแม่เสี่ยวแหน่ซอยลุง
เลย
เพิ่นอยากนอนย่าเพิ่น
บอยแล้วก็ซอย
ค่ำเลยอยากนอน
ป้าบัวไล
น้องแพตตี้อยากนอนเลย
ผู้ข้าก็ได้
นี่นั่งเมื่อยอันเนาะ
บ่
ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้
เออเพิ่นเอาน้องบ่มื้อนี้นะ
อป้าลุง
โอ้ยเอาเนาะ
โอ้ย
ให้อยู่ดีมีแฮ
เกี่ยวพากันลงเกี่ยว
โห
งเบิด
ข้าว
แต่ละคนอยากนอนบ่เลย
ทุกผู้
สาธ
หาวแล้วคนุน่ะก็
รวยเด้ อ
หาเมือบหาเงย
บ่แพตตี้แพตตี้เกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้นะ
เอาเนาะบอกไปแม่ลูก
ฮะ
เอาน้อง
เอาเนาะ
เกี่ยวกับเกี่ยวข้าวก้อยป้าลุงชา
เขาก้อย
บอกเพิ่นนี่
เกี่ยว
เขาม้อย
เขาล่มแล้วเนาะ
บ่ น้องน้องเคนไปให้น้องเคนน่ะ นอนบ้า
น้องแค้นเมื่อฮับมือเฮือนปู่มาส่ง
เมื่อส่ง มาอีกจัว
รถจัว
แต่เพิ่นเมื่อคำเลย
น้องเคนกับน้องแนนเนาะ
โดย
เอาขี่คนละคันบ่
น้องเคนกับน้องแนน
โดย
คือคนละคันเมื่อไรบัดนี้สิออกมาสิซ้อนกันนี่
เลย
โดย
เออแต่ขี่อันขี่รถขี่ช่องคันเด้
เอามือนั้นจัวเอาเมื่อบ่ได้
เมื่อส่งแล้วก็
เลยเพิ่นเอาเมื่อบ่ได้เพิ่นเอา
มื้อนั้นตัวออกมาผู้เดียวเนาะเพิ่
เดี๋ยวเพิ่นได้
เออเพิ่น
นก็เลย
รถใหม่
ไปขี่
เอารถใหม่
เมื่อ
รถเออเพิ่นขี่
เมื่อบัดนี้แหละป้ารถเนี่ยตานะไว้
อื ม
แต่เพิ่นบ่ได้ออกมาพี่แม่
เออ
เพิ่นบ่ได้ออกมา
เพิ่นยาก
แล้วเอารถเนี่ยจำเอารถเนี่ยพอเมื่อ
เลยเอามาส่งให้ยายพ่อ
โดยมื้อนี้แหละเอารถเนี่ยพอมาส่ง
ปิดอย่างเนาะมันผืนหยังเนาะอะไรเนาะมันชื่นหยังเนาะดีกว่าพี่เนาะเฮ้ยอะไรก็เพิ่นก็อยากเว้านะเพิ่นเนาะก็อยากเว้านะแม่นี่ก็ได้
อืม
เพิ่
อารมณ์ดี
เป็นอยู่เบิดมื้อ
นเว้าบ่เป็นป้าลุง
เป็นแต่เริ่มค่ำพุ่นเพิ่นพื้นเพิ่
เออ
อือ
นแบบว่า
เพิ่นเศร้า
เลยเพิ่นเช่าค่ะ
อือ
จ้าเศร้าเป็นหวัดเป็นไข้แหน่เพิ่นก็พื้น
อืมแม่นเศร้าแล้วก็มีแฮงเด้สิว่าเลยเนาะ
แข็ง แข็งแรงนี่
เออ
มีแฮงเด้บ่
เดี๋ยวกินน้ำ
อยากกินน้ำดีไหม
เออมืออื่นน่ะสิได้ช็อตกันออกมาหน่อยเนาะ
เนาะ
โดย
มื้อเช้าแม่ว่าออกมาแต่เช้า
อืม
ออกมาเกี่ยวเขาวเช้าเกี่ยวเขาวให้มันแล้ว
เฮ็ดก็ออกอย่างบ่มีเวลาไปหาเนาะเฮ็ดปวกก็ออกให้บ่มีเวลา
แต่ละคนก็บ่ อัน บ่บ่มีหม้องอันเฮ็ดเฮ็ดอันนั้นบ่เฮ็ดบดบ่แม่มีเอาต่อเดียวนั่นได้จน
ตัวเดียวเดี๋ยวทุ่มมึงใหญ่
อืม
เฮ็ดบด
ใครแต่ลูกสาวว่า
กระสุบมึงน้องเพชรเนี่ยเนาะก็สุบแรกอีกแล้วก็สิมาก็มาแปลงแบ่งให้เสียวอีกแล้วก็แบ่งให้อัน
งามเนาะ
อันหยัง
ไปเลาะหาตัวได้
พ่อครูอ้ำอีก
อืม
ก็แบ่งให้อันนั้นอีกบัดนี้
แม่วอน
โอ้ย
ให้สาวอนอีกแม่ทาวอนอีกไอ้แบบมีพลังพุทธนะพี่น้อง
โดย
สุก
ปั้นได้กินก็แบ่งกันนะพี่น้อง
โอ้ย
เพิ่นสินอนและปะลุงผู้สินอนง่าย
เออรับแล้วเด้พี่น้อง
ง่ายละตา
น้องนั้นนางนั้นเห็นยังอะไรนาง
น้องนั้นปะ
โอ้ย
นั้น
ลุง
เฮาก็มาค่ำมามืด
ไม่คุดกิโล
เอาเพนรับ
พี่น้องเอ้ย
ได้น้ำเอื้อย
เพนรับสิรักเอามือนอนนำ
โดย
คนบ่บ่สนหยังขอยอยากนอนนั่นๆๆๆวันนี้นอนนั่นๆๆโอ้ย
น้องนั้นเอามือนอนนำบ่ เพิ่นรับก็สิรักเอามือนอนนำ
เฮ้ย
มาที่นี่ล่ะ
เออ
หัวอีกแล้ว
บ่เพติได้จ้ะบ่ญาติบ่บ่ญาติเอามือนอนนำบ่ฮะ
นั่งกับแม่
บอกเขาดิ
บ่เพติ
ผมกระบม
ยังจะให้ให้หน้าน่ะฮะ
หาหกเจ็ดละ
ทักทึ่งนะฉันเจ้ามาเกี่ยวเขาเลย
อืม เพิ่น
ยังสิบสิบสิบหลังพี่น้อง
เพิ่นกินข้าวแลงกินข้าวกะทอดจิหล่อ
นั่งเนาะน้องเพตตี้ทอดเขากินนะ
เลย
อืม
เออ
อย่านั่งกิน
ข้าวยังลูก
เขาแห้ง
ทอดเป็นบ่
มาให้ปลาลูกมันลูก
ป๊า
ให้ปลาลุงเบิ่งดู
ด
อืม
ได้กินให้ปลาลุงเบิ่ง
มามามากินสิ
มากินพี่ลูกหล่ะ
โอ
น้องเพ้ตตี้
ข้าวขอบ
ไผไผทอดอันนี้
คอย
ขน้อย
เอ อแพตตี้ทอดเขาก็เป็นพี่น้อง
เลย
โดย
แซ่บบ่ฮะ
มาเด้อปลาลุงกินน้ำลานเด้อเป็นปลาลุงเด้อ
เออเป็น
เฮาก็บ่ได้มา
ตอนเดียวปลาลุงหมดละ
เฮาก็บ่ได้มาเบิดมื้อจนค่ำจนมื้อจั่งได้ชวนแม่มีมา
เลย
แม่นน้อง
เลย
ยาก
เอ้ยยาม
อ่ะเช้า
ยาก
เวียกยาม
ครับ
เวียกยากงาน
งาน
งานเวียกงานงานลูกหลานกับปกติ
อืม
อืม
คัน
แม่นแต่ก็
แล้ว แล้วล่ะใครอยู่ดอก
กาเนาะมันชุบมันน้องเปตตี้กับเห็นป่ามาไก่มาหนนะก็เลยเออกินฮอด
เลย เลย คอยหาอยู่ช่วงค่ำนี่เพิ่นก็คอย
แม่น กินฮอดเพิ่นว่า
ได้ยินเสียงรถว่าบ่แม่นว่าฉันก็เจ้ากายทาง
เลย
อืม
ไป
แค่แม่นว่ามันอยู่ใกล้หยังไปฮอดน่ะคือสิไป คือสิไปคุณอยู่คุมื้อเนาะ
อืม
เลย
บ่
คอยรถอะบ่แม่นเพิ่นว่า
ทำไมมันอยู่ใกล้กันแม่นกันแม่นเฮือนป่าอยู่ในนี่นี่สิยางประดิษฐ์นำอยู่บ่
ปลาลุงผู้นอนง่ายที่รับแหละปลาลุง
อยากนอน
อยากนอนแห้งปะลุง
นอนนั่นพี่น้อง
ฮากะ
เพราะว่าพ่อแม่ลงเกี่ยวข้าวลางเทื่อก็
เวลากับประมาณหกโมงปลาย
แม่น
พอเกี่ยวผู้เดียวเพิ่นยากลูกน้อยเนาะผู้ขา
หกโมงครึ่งพี่น้อง หกโมงเย็น
เลย
ก็เลยว่าหน้าน้อยบ่หลายก็เลยช้าปะลุง เพราะว่ายากลูกน้อย
แม่นตอนแรกก็สำช่องผู้มีลูกน้อยเนาะพี่น้อง
โดย
อาศัยลูกเพิ่นลูกของเขาโรงเรียนคือแม่มี่นี่แหละ
เลย
โดยลูกเพิ่นเข้า
คันลูก
แม่น
โรงเรียน แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อพักอยู่
อืม
ปะลุงแต่ว่า
เพิ่นก็ได้ซอยแน่แม่
แม่น
เพิ่นก็ได้ช่วยพอแหน่
เพิ่นก็
ผู้เอาน้องก็เอาน้อง
แบบแล้วก็
ก็ตามตามประสาเด็กๆหั้นแหละปะลุงเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เซา
แม่น
อืม
แล้วก็เพิ่นก็ชอบผู้มีลูกน้อยหั้นแหละก็ทำกับแม่มี่หั้นแหละ
โดย
อะ
แล้วก็แม่มี่นะแม่มี่ก็บ่ได้ย่างลูกน้อยแต่ก็ผู้เดียวคือเก่า
โดย
เฮาเฮาก็บ่ได้มาแต่แฮวินวิน
แม่น
โดย
แต่ละคนก็อยากเวียกอยากงาน
รับแล้วปะลุง
ไปเอาขอนเดียวได้ต่อเดียวได้เฮ็ดมันจังว่าทุ่งบักใหญ่หนึ่งแล้วก็
อาจุนกี
มื้ออื่น
มาแล้ว
วาย
เขาว่าแล้วข้อยก็จะเมา
ว้า
อันเฮ็ดดินน่ะก็
ยว้าย
เฮ็ดดินน่ะก็เฮ็ดปวกน่ะก็
เย้
เลย
อืม
ก็คิดว่าอยากอยู่หากบ่ได้ไป
สร้างดิ
อืม
เพิ่นเลย
ปิดแฟลชกับพี่น้องอย่าเพิ่นเหลื่อมตา
โดย
แล้วก็อันเนาะเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอีแม่มาแต่บ้านอันแม่อี
จะได้สิเสียแสงตา
เต้นอยู่เบิดมื้อ
แม่มานี่เก็บมาเฮ็ดอันดินเฮ็ดน่ะนะงามงามเลยเฮ็ดดินเฮ็ดน้ำหมากแล้วก็
โดย โดย เฮ็ดก็อ่อนๆปะลุงแม่เสี่ยวมาให้กับป้าบัวไลเนาะเฮ็ด
แม่น
โดย
บูด
บ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดแห้งเด้บ่แม่นเฮ็ด
ปะลุง
โดย
แห้ง
บ่แม่นเฮ็ดแห้งเด้อปะลุงนี่น่ะ
เฮ็ดน้ำออกน้ำหมอกเนาะ
เฮ็ดน้ำหมอก
อืม
เฮ็ดน้ำหมอ
แม่น
มันออก
สุปใส่ปลาแซ่บ
เฮ็ดออกใหม่
โดย
เลย
แล้ว
สุป
ใส่ผักแพรว
ก็เพิ่นพื้นจังเนาะ
อือ แม่มีผักแพรวบ่
สุกกินเนาะแซ่บ
นั่นเด้
อืม
อืม
มื้ออื่นมากินต้มสุปเฮ็ดน้ำร้านเด้อปะลุง
ผักแพรวมี
โดย
ทั้งลุงบอยพร้อมแล้วก็ทีมงานลุง
มาสั่งเด้
เต้นเบิดมื้อน่ะมัน
บอย ทั้งพ่อใหญ่ใจะดี
อืม
เบิดสุขุทุกคนเฮ็ดก็งามงามปะ
อืม อืม
แม่น
ลุง
อืม
อืม
เด็กไหนเดียวมันจะกินกินไปเรื่องว่าเถอะ
โอ้บ่น้อยได้ลูกกินบ่เบิดส่ำนี้นะ
อ้าว อืม ซอย
ถุง
เลย
แล้วก็สูบ
ยางบักใหญ่ซอยแล้วก็สุก
ซอยสูบ แต่ตอนน้อยๆบ่แม่นสิบ่แม่นสิกินเป็นดอกให้นี่บ่แม่นสิกินเป็นดอก
เพิ่นสิคิดว่าคือแกงเป็นดอก
พากันหา
ความหมายของแพตตี้นะว่าว่าดอกไผ่ดอกไม้
โดย
อ๋อดึงผมเบื่อยอ้อมือก็แน่นนี่อืม
โดย
ก็ไหวเลยได้อันนี้
อ้าเถิหัวจะหยาม
อืม
เบิ่งไปมาแม่
หยามผู้น้อย
คัน
แกะ
กับปะลุงพูนเฮ็ดโลด
แขวเด้
อืม
ว้าย
เอ้ยเต้นอยู่ดงดง
สมาเต้นแท้บ่เอามานอนนำเลย
เต้นจนเมื่อยเลยนี่เต้นจนเมื่อย
เอามานอนนำเป็นได้ใดเนาะเอาเอามือนอนนั่งเลยนะ
ถ้าไปกินนมปองนะมื้อนอนนำก็บ่ให้ดอกอันนี้นะ
เลย
บ่ให้ดอก
เพิ่นนอนกะ
เมื่อยต้มไม่เกี่ยว
จนอยากแกะเพิ่นจนกินนมเพิ่นนอน
เนี่ย ไอ้ยะ
แบบบ่เลือกหน้าเด้
อืม
คนบ่เลือกหน้าให้อุ้มก็แม่นไปเนี่ยนะบ่บ่ให้ดอก
อืมไก่อุ้มก็แม่นไปจ้ะอาตาเต้นให้กับกบกับเขียดเลย
เลยเพิ่นเมื่อยเจ้าว่าว่า
เฮ้ย โอ้โห วะเศร้าวัน
ไอ้จริง
เศร้าเป็นหวัดเป็นไอ เอาอุ้มด้วยเฮ้ย
เลย
โอ้ลุดลงมา
อาจิเพะ อาจิเพะ
ลดลงดิ
เพะบ่
แค่บ่แม่
เฮ้ย
ตาย
ใครสิ
มัน
สติ
เอากัน
ที่รถ
จะน้องบ่
บ่แพ้
เลยนะ
แพ้เลยพี่น้อง
แล้วปะลุงเลย
สติจะน้องบ่แพ้นะกอดาน
ก่อนไว้แหละ
เอ้ยว้ายอาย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 าปฏิอายายเฮ้ย
ลายกันไหล
เฮ้ยยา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 ย
น้าบัดนี้
สั่งดิ
เอาน้องบ่แพ้เลยก่อนแพ้นี่เอานี่นี่บ่เอาน้องนะ
อันขอเอาอันบ่ทันได้ลงเสือเอานอนแล้วคนอุ้มแพะเรา
บ่
อุ้ยอุ๊ยจับเด้อ
หัวน้องชักลง
ป๊าด
สบายดีแม่แพ้นี่แม่ลูก
นี่ลุง
สบายดีแม่แพ
แม่แพ้ กิน กินข้าวแรงแล้วบ่
้คิดฮอด
ที่เราแรกว่ามันแพ้
คิดฮอดเด้แบบนี้
พอได้ไหม
กินฮอดอยู่บ่ไม่แพ้ฮะ
คิดฮอดก็เว้าดังๆเว้าไปใน
กินฮอด
ขึ้นฮอดแม่
คลิป
ฮอดจะ
แพ้
นี่
ฮอดดังๆเอ
มาแพต
อืม
อ
ตี้ขึ้นฮอดแม่แพ้
อืมกินฮอดแม่อ้ำหรือกินฮอดแม่แพ้
แม่อ้ำได้ค่ะลูก
แม่อ้ำแน่
ฮะ
เอาแม่
กินฮอดแม่อ้ำแน่แม่แพ้ก็กินฮอด
แม่อ้ำเฮาบ่ได้ เอ้ย
เออตุคือบ่คือบ่บอกว่าอืมแม่อ้ำแม่อ้ำมึงบ่ได้สิมาหา
โดย
ไอ้ดินดินดิน
ฮะบอก
โอ้น้องนะก็ดิ
แพตตี้
กอดไว้
คือบ่บอกว่าแม่อ้ำมึงบ่ได้สิมาหากินฮอดเห็นไหมบอกอย่าให้แม่อ้ำแม่อ้ำมาอยู่บ่ฮะ
มา
มาแต่
มามามาก็คือ
มาจากตื่นพี่น้อง
เออเอา
อ้าวอ้าว
โอ้พาน้องล่มเลย
โอเคพี่น้องสิได้อำลาพระจากฝากกดไลค์กดแชร์สองสาวบัวไลสองแม่มีเนี่ยเด้อพี่น้อง
ใครสิเอากันบ่แพ้เลยปะลุง
มาแม่ สวัสดี
แม่เอา
สบาย
พี่น้อง
น้อง
คลิป
ฝากกด
ดี
หน้าพอกันใหม่เด้
ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่มีเด้อพี่
อ
สบายดีปะ
อยู่ดีมีแฮงเบิด
น้อง
ลุง
สบายด
สุขุสุคนเด้
ี
อที่ว่าป้าบุไลเนาะทั้งป้าลุงได้มาช่วยเหลือแล้วก็ได้ยามมายาม
เออ ลูกหลาน
ลูกหลานลูกคู่มือผู้ข้าก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อป้าลุงให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนอายุ
เด้อ เอ้ย
มันขวัญยืนเด้
บาลน้อยมันขึ้นมาบ่มี
อให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ส่งมาแล้วน้อง
ยังแล้วนะยังคืออะไร
ขอบพระคุณทั้งลุงบอยพร้อมเนาะ
โดย
ผู้ขาไปส่งลูก แล้วก็
นี่ก็
มื้อเช้านี้เพิ่นก็มีเมตตาได้มาช่วยเหลือ เอาไก่ให้
โดย
ไม่เดียง
ผู้ขามาเลี้ยงสามโตวลุงบอยแล้วก็แม่ป้าเพ็ญผู้ขาก็บ่ลืมชื่อเลยจักแม่หรือบ่
อืม แม่เทนแม่นางเทน
ผู้ขาก็ขอขอบพระคุณเบิดสองคนนั่นแหละทั้งลุงบอยแล้วก็แม่เพ็ญ
ทุกคน
บอก
ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำมีอายุมั่นขวัญยืนเด้อทั้งแม่ใหญ่พร้อมเด้อลุงบอยเด้อร้านฮอดคิดถึง
จ้าเถอะ
เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละทั้งทีมงานลุงบอยแล้วก็ทั้งบ
ใหญ่ใจบุญ
สาวบัวไลแล้วก็ทั้งแม่มี่
เบิดสุขุสุคนที่มาช่วยเหลือลูกหลานเนาะทุกสิ่งทุก
เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละทั้งที่ว่า
แม่น
อย่างในครอบครัว
ทั้งพ่อใหญ่ใจะดีเนาะ
โดย
สบายด
โอเคไปพี่น้อง
ก็
ี
สบายดีปะลุง
สบายด
สบายดีไหีมลูก
มันรีบไปลูก